สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เอมี่แสนซนคนสวยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของเอมี่เองนะคะ ที่เมืองโคโมนะคะ ประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เอมี่จะมาพาไปชมสวนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆเลย ดอกไม้ต้นไม้แบบว่าโหแบบสะพรั่งมากนะคะ ก็เลยวันนี้เออได้โอกาสดีก็พามาชมสวนที่บ้านแล้วกันเนาะ มาดูชมสวนดอกไม้ต้นไม้ว่าที่บ้านของเอมี่จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูดอกไม้กัน ประเดิมด้วยนะคะ นี่ดอกแรกเลย นี่คือดอกโบตั๋นนะคะ เทียบกับหน้าก่อน ดูสิ ใหญ่มากค่ะ โหแบบดอกโบตั๋นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ข้างหลังของเอมี่นี่ก็เป็นดอกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ และนี่ก็จะเป็นแบบว่ารอบๆบ้านนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเอมี่จะเริ่มไปยังไงบ้าง ตามมากันเลยค่ะ นี่ โอเคนะคะ เราเริ่มเดินกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาสวนของกลางบ้านก่อน มาชื่นชมดอกโบตั๋นก่อนนะคะ เพราะว่าโบตั๋นเนี่ยมันจะออกช่วงฤดูแบบเวลาเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกแบบประมาณสัก สองสาม อาทิตย์มันก็จะไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องพามาถ่ายวิดีโอตอนช่วงหน้านี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างบ้านนะคะ แล้วก็สวน อันนี้จะบอกว่ายังไม่ได้เริ่มทำเลยนะคะ คือแผนไว้ว่าเนี่ยก็จะทำเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ยังไม่ได้เริ่มเลย คิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มทำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นนะคะ นี่พามาเดินนิดนึง ตรงนี้จะเป็นต้นองุ่นนะคะ นี่ต้นองุ่นนะคะ ที่บ้านมีองุ่นด้วยนะ นี่ อันนี้ต้นองุ่นนะคะที่บ้าน คือเนี่ยประมาณอีกสัก สองสาม เดือนนี่ก็จะเต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีลูกองุ่นนะคะ ให้ทานกันเนี่ยค่ะ แถวนี้มีบ้านองุ่นด้วย นี่ค่ะ รอบๆ อันนี้ก็ จะเป็นที่ฉีดน้ำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ บ้านจะมาทำกันนะคะ เนี่ยก็เตรียมไว้นะคะ เล็กน้อยนะคะ สำหรับที่จะปลูกพริกนะคะ สำหรับปีนี้ ร้านนี้ก็คือบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้คือสวนของที่บ้าน นี่ภายในบ้านนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ บ้านของเอ็มบ้านสองชั้น แล้วก็มันจะเป็นเนิน slope ลงมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสวน ที่บ้าน นี่ค่ะ มันจะมองเห็นวิวไปไกลๆนะ จะเป็นวิวภูเขานะ มองไกลๆนู่นนะคะ มอนเตโรซานะคะ แล้วก็ไกลออกไปมองไปเรื่อยๆทางนู้นนะคะ ก็จะมีเห็นอยู่สามเขานะคะ นู่นก็ แถบสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆ เอมี่จะ pan ไปเรื่อยๆนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นส่วนของโคโมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นวิวเขานะคะ ตรงนี้ บ้านจะเป็นออกในวิวเขานะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของพืชผักสวนครัวนะคะ และนี่ก็ระเบียงบ้าน และตรงนี้เนี่ย พาลงมาข้างล่างก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น แอปเปิลนะคะ แอปเปิลนะคะยังเนี่ยดอกแอปเปิลร่วงไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตก ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีแอปเปิลเพิ่มขึ้นมา นี่จะเป็นแอปเปิลลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะส่วนของตรงนี้ อันนี้เอาไว้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะคะอุปกรณ์ทำสวนนะคะ ต่างๆของคุณสามีนะคะนี่ อุปกรณ์โอ้โหเพียบเลยค่ะ อุปกรณ์ตัดยุ่งตัดหญ้าต่างๆค่ะ เป็น ชาเลตเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของที่บ้าน เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องประมาณว่าทำลายหญ้าใบหญ้ากิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นต้นสวนที่บ้านนะคะ นี่ค่ะเดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะคะ นี่นับเป้เอียนต้นผลไม้เหมือนกัน แต่ไม่เห็นออกดอกเลย ออกดอกออกผลเลย มันก็จะเป็นลูกราสเบอร์รี่นะคะ ก็ต้นนี้ไม่มี อันนี้จะเป็นต้นองุ่นเอ้ยไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ ต้นนี้จะเป็นเชอร์รี่นะคะ รอดูว่าเชอร์รี่จะมาหรือยัง เชอร์รี่จะมาประมาณมิถุนา ยังนะคะ ยังไม่มีเชอร์รี่นะคะ แล้วนี้ก็เป็นแอปเปิลนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของตัวบ้าน อยู่ตรงนี้เลย ก็เดินมาต่อนะคะ มาชมสวนต่อ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ข้างล่าง นี่ไม่ใช่สวนของบ้านเอมี่นะ นี่เป็นถนนใหญ่ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นที่ว่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนของที่บ้านเหมือนกัน นะคะ นี่เชิญชมเลยเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะ เลยก็ต้องมาให้ชื่นชมนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ มีต้นโอลีฟอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีต้นค่ะ ดอกกุหลาบพันปีนะคะ อาราสอา นี่ค่ะ กุหลาบพันปีนี่มีเยอะมาก อาซาเลียนะคะ ภาษาอิตาลี แล้วก็ข้างบนก็คาเมคามิล่านะคะ คามิล่าก็จะเยอะเช่นกัน นี่ นี่ค่ะ อาซาเลีย อาซาเลียสีแดงนะคะ สีชมพู สีเหลือง อันนี้ค่ะ ก็ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ ต่อนะคะ อันนี้ก็คือต้นสนญี่ปุ่นนะคะ สีแดงแจ๋มากเลยนะคะ เนี่ยต้นใหญ่มาก นี่คือส่วนของตัวบ้าน นี่ค่ะ <laughs> กับเอมี่นะคะ เอมี่แสนซนคนสวยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนที่บ้านนะคะ แล้วจะ พาไปดูนะคะว่าตอนต่อไปช่วงหน้าร้อนที่บ้านจะทำอะไรบ้าง มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ